รู้ 3 สิ่งนี้คุณจะไม่มีวันถูกหลอกในเรื่องของความรักนั่นเองนะคะ รู้อะไรบ้างข้อแรกเลย อย่าหลงเชื่อคำพูดของคนที่พูดจาดีหรือว่าพูดจาหวานจนเกินไป อันนี้นะมันเป็นจิตวิทยาของคนที่เอามาใช้หลอกคนอื่นนะคะ ในเรื่องของคำพูดอย่างเงี้ย เราต้องมีสติและก็คิดเสมอว่า เอ้ยมันจริงไหม แล้วอย่าเร่งรีบในการตัดสินใจค่อยๆประเมินค่อยๆคิดดีกว่า ซึ่งถ้าในเรื่องของความรักอะต่อให้เราจะอยากมีแฟนแค่ไหน อย่ารีบไปตัดสินใจหรือตกลงปรงใจไปคบกับใครจนเร็วเกินไป เพราะว่าบางครั้งเนี่ยการคบหรืออยากเร่งรีบคบเนี่ยแสดงว่าคนคนนั้นมันมีปัญหาหรือเปล่าทำไมถึงอยากจะเร่งมีแฟนจังเลยทั้งที่ยังไม่ได้เรียนรู้จักกันเลยนะคะ อันนี้ระวังให้ดี ข้อที่2คือระวังคนที่เพิ่งรู้จักทางออนไลน์ เรื่องนี้คือสิ่งที่สำคัญบางคนเนี่ยคนอยู่ตรงหน้าไม่เคยคุยหรอก ไปคุยกับคนที่ไม่รู้จักทางออนไลน์นู่นซึ่งไม่ใช่ว่าคุณแบบเคยเห็นเขานู่นนี่นั่นนะ แต่ว่าเพิ่งคุยกันวันหนึ่งแล้วไม่ได้รู้จักเขาดีเลยนะ แต่คุณก็ไปไว้ใจเขาเนาะโอนเงินให้เขาทำอะไรต่างๆให้เขาทั้งที่ไม่เคยเจอตัวจริงกันเลย เขาแค่แบบพิมพ์แชทมาพูดคำหวานบอกว่ารักบอกว่าคิดถึงจะเจอกันแต่ก็ไม่เคยเจอแต่ใจคุณไปแล้วนะคะ อันเนี้ยทำให้คุณรู้สึกแบบ เป็นเหยื่อได้นะในหลายๆช่องทางถ้าสมมุติว่าเขาจะเข้ามาหลอกคุณในเรื่องของการเงิน อันนี้ระวังให้ดีเนาะสเต็ปถัดไปข้อที่3นะคะ อย่าให้ข้อมูลส่วนตัวหรือเงินกับคนที่ไม่รู้จักสิ่งนี้คือสิ่งสำคัญมาก ซึ่งก็มีหลายคนมาถามโค้ชเชมแล้วก็ทำในเรื่องนี้เยอะมากด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้หญิงและผู้ชายค่ะ โดยเฉพาะโดยส่วนใหญ่นะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นคุณรู้ไหมว่า โดยส่วนใหญ่จะเกิดจากคุณผู้ชายที่ ให้สิ่งแบบนี้กับผู้หญิง ก่อนหน้านี้ที่โค้ชเชมทำเพจโค้ชเชมคิดว่ามีแต่ผู้หญิงที่มีปัญหา แต่พอมาทำเรื่อยๆแล้วโค้ชรู้ได้เลยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะผู้ชายมีปัญหาในเรื่องของความรักเยอะมาก โดนผู้หญิงหลอกหรืออะไรต่างๆแบบเยอะแยะมากมาย จริงๆมันไม่ได้ผิดหรอกแต่ว่าในบางสิ่งบางอย่างอ่ะเราไม่รู้และเราก็ใช้ใจอย่างเดียวค่ะ ซึ่งการใช้ใจไม่ผิดแต่เราต้องมีสติในการคิดด้วยว่าคนที่เราใช้ใจอยู่ด้วยน่ะมันเป็นคนหลอกลวงหรือเปล่าถ้ามันเป็นคนหลอกลวงอ่ะร้อยทั้งร้อยมันเข้ามาหลอกเราตั้งแต่แรกแล้วค่ะมันไม่มีใจแลกใจกับเราเลยแต่ว่าถ้าคนที่เขาไม่ได้เข้ามาหลอกในการใช้ใจแลกใจมันไม่ผิดนะคะแต่เราต้องดูว่าเราใช้ถูกคนหรือเปล่าทีนี้อ่ะถ้าสมมุติว่าหลายคนบอกว่าแล้วเราจะทำยังไงที่จะทำให้เราได้เจอคนที่ดีหรือพัฒนาในเรื่องของความรักในเรื่องของการดูคนเพื่อที่จะสานต่อในความสัมพันธ์ซึ่งหลายคนบอกว่าก็อยากจะมีครอบครัวอยากมีแฟนนะไม่ได้อยากอยู่คนเดียวเพราะมันเหงาโค้ชเชมีคอร์สออนไลน์ Unlocking Love ปลดล็อกความรักด้วยหลักจิตวิทยานะคะเวลาที่คุณอยากสำเร็จเรื่องอะไรอ่ะคุณต้องเรียนในเรื่องนั้นเพื่อที่จะเป็นเกราะป้องกันให้คุณประสบความสำเร็จแล้วไม่ตกเป็นเหยื่อของคนที่เข้ามาหลอกคุณนั่นเองใครสนใจเรียนติดต่อได้ที่แอดชะเอมค่ะ